สวัสดีค่ะ ดึงค่ะ กับ Healing Time by Me ค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการทำ PickAcard นะคะ วันนี้หัวข้อที่1ตั้งใจจะทำก็คือ เราจะลงตัวกับคู่แท้ไหม ก็ เราจะมาดูกันว่าลักษณะของคนที่เลือกแต่ละกองนะคะเรามีลักษณะเป็นยังไง คู่แท้ของเราเป็นคนแบบไหน แล้วก็ เขาทำงานเกี่ยวกับ อะไรสถานที่ที่เราเจอกับเขามันประมาณไหน แล้วก็ พอเราเจอกับเขาแล้วเนี่ยค่ะ ชีวิตของเรามันจะ มีการเปลี่ยนแปลงไปยังไง แล้วก็คำแนะนำ ต่างๆจากไพ่เพิ่มเติมอ่ะโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน มีให้เลือกทั้งหมด3กองนะคะ กองที่1จะเป็น น้องหิน มูนสโตนอันนี้ค่ะ สีออกขาวๆขุ่นๆอันนี้นะ ต่อมา กองที่2จะเป็น น้องหินหยกเนี่ยค่ะ สีเขียวอ่อน ต่อมาคนที่เลือกกองที่3นะคะ จะเป็นหินควอตซ์ใส ออกสีฟ้าๆใสๆอันนี้นะ ก็ให้ ทำสมาธิแล้วก็เลือก หินที่ชอบที่ดึงดูดสายตามากที่สุด หรือเลือกจากกองไพ่ที่เรารู้สึกว่าดึงดูดสายตามากที่สุดก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนึ่งจะให้ ทำสมาธิสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เลือกไพ่ที่ดึงดูดเรา โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายของแต่ละกองกันเลย ถ้าใครยังเลือกไพ่ไม่ได้ก็พอสคลิปไว้แล้วเดี๋ยว เมื่อเลือกไพ่แล้วเดี๋ยวมาดู time stamp เดี๋ยวหนึ่งจะทำ time stamp ไว้ด้านล่างให้นะคะ โอเค งั้นเรามาดูคำทำนายของคนที่เลือกกองที่1กันดีกว่าค่ะ ขอเก็บ2กับ3ก่อนเนาะ เชาะคนที่เลือกกองที่1นะคะ หินมูสโตนนะคะ ก็ จะ ลงตัวกับคู่แท้ของเราไหม เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าไพ่ ทาโร่ บอกเลยบ้าง Five of Wands ค่ะ Seven of Wands ค่ะ King of Pentacles ค่ะ แล้วก็ Death ว้าว สำหรับคนที่เลือกกองที่1นะหนึ่งมองว่าลักษณะของคุณน่ะ คุณ มักจะเป็นคนที่มี ความขัดแย้ง เข้ามาในชีวิตอะอยู่ตลอดเวลา <laughs> ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งกับคนรอบข้าง หรือว่าเป็นการขัดแย้งภายในตัวเองก็ตาม เช่นถ้าเป็นความขัดแย้งภายในตัวเองเราก็อาจจะมีความสับสนวุ่นวายในความคิดเรารู้สึกเหมือนแบบเรามักจะแบบหาทางออกไม่เจอคือบางทีเราคิดอย่างนี้แต่ดันไปทำอีกอย่างตัดสินใจเลือกอีกอย่างแทนที่จะแบบเอาสิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนในเรื่องของความขัดแย้งกับคนรอบข้างอ่ะก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนร่วมงานเช่นเราอาจจะแบบไม่ค่อยได้รับความร่วมมือ จากการทำงานจากเพื่อนร่วมงานนะคะเท่าที่ควรอ่ะมันเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราอาจจะมีความคิดขัดแย้งทางด้านความคิด มีการแบบที่แบบต่างฝ่ายก็ต่างไม่ยอมกันแต่มันไม่ใช่เรื่องแบบการทะเลาะอะไรที่มันแบบใหญ่โตแบบถึงขั้นแบบจะเอากันให้ตายอะไรอย่างเงี้ยนะแต่มันเป็นอารมณ์ประมาณเหมือนว่าเรามีเป้าหมายเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเรามีวิธีการมีความคิดที่มันต่างกันน่ะ มันก็เลยทำให้เราเหมือนกับ ต่างคนต่างก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เห็นไหมมันจะไพ่ที่แบบ สองคนที่มีความเฮ้ยฉันก็ความคิดฉันก็ถูกอ่ะอีกส่วนเราคิดว่าเฮ้ยความคิดฉันก็ถูกเหมือนกันแหละอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้งานอ่ะแทนที่มันจะสำเร็จอ่ะ มันเลยล่าช้าไปกับการเถียงกันเรื่องวิธีที่ของใครถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาลักษณะของคู่แท้ของเราอ่ะ คนคนนี้เขาก็จะเป็นคนที่เก่งแล้วก็ เป็นคนที่เหมือนแบบยังไงอะ ชอบการแข่งขันน่ะ เป็นคนมีความสามารถเพราะว่าเขาแบบ ชอบเอาชนะแล้วก็เป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆเป็นคนเอาจริงเอาจังนะเวลาทำอะไรเนี่ยคือก็ทุ่มเทเต็มที่เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง แล้วก็แบบ เป็นคนที่ มีบุคลิกท่าทางการพูดจาที่แบบมักจะแบบดึงดูดคนรอบข้างมีเสน่ห์อะค่ะอย่างนั้นก็ได้ ถ้าคนคนนี้เขาชอบใครนะเขาก็จะ ตามจีบตามตื้อพยายามที่จะแบบทำทุกทางที่จะให้ความรักของเขาเนี่ยสมหวังและเป็นไปด้วยดีอย่างที่เขาต้องการเลยส่วนเรากับเขาเนี่ยจะมีโอกาสเจอกันได้ไงก็อาจจะเป็นได้ไงว่าคนคนนี้เขาอาจจะกำลังเขาทำธุรกิจส่วนตัว ทำงานพวกร้านอาหารงานธนาคาร ไฟแนนซ์หรือว่าพวกงานเกี่ยวกับการทำบ้านจัดสรร งานอสังหาริมทรัพย์อะค่ะก็คือเราอาจจะไปเจอเขาตามสถานที่ต่างๆอย่างที่หนึ่งพูดมาอย่างเงี้ยอาจจะมีการดีลงานกันคุยกันเจอกันได้ แล้วถามว่า เมื่อเราเจอเขาแล้วเนี่ย มันทำให้ชีวิตเรามันเปลี่ยนแปลงไปยังไง Death มานี่อย่าเพิ่งตกใจนะคือหนึ่งมองว่ามันทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงในแง่ที่แบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองแบบโดยสิ้นเชิงอ่ะคือ เป็นเหมือนเป็นอีกคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมอะอารมณ์เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะหนอนน้อยที่เป็นดักแด้แล้วดักแด้มันกลายเป็นผีเสื้อแสนสวยอะไรอย่างนั้นน่ะเหมือนมันมีการทำให้เราอะเติบโตทางความคิด ทำให้ เราแบบชีวิตเราเหมือนกับ ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ ทำให้เรารู้สึกเขาเรียกว่าอะไรนะ มองโลกในมุมมองใหม่ๆอะที่แบบอาจจะแบบไม่ได้ มีความมั่นคงทางจิตใจขึ้นน่ะไม่ได้ถูกกระตุ้นง่ายไม่ได้แบบคอยขัดแย้งกับคนอื่นง่าย มีความสงบทางจิตใจง่ายขึ้นการที่คนคนนี้เข้ามานะในชีวิตของเราอ่ะมันจะทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย จากที่เรารู้สึกว่าถูกแบบทริกเกอร์ให้เรารู้สึกว่า อย่าพร้อมจะมีเรื่องพร้อมที่จะ fight อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเรา calm down ลงนะเรารู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องไปทะเลาะกันเลยก็ได้นี่หว่าอะลองเปิดมุมมองรับความคิดคนอื่นดูบ้างก็ไม่เห็นจะเป็นไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นการเข้ามาที่ทำให้รู้จักกันแล้วทำให้เราเติบโต และเป็นไป ทำให้ชีวิตเรามันมีไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่ออราเคิลอยากบอกอะไรบ้าง นี่ไงเห็นไหม I will rejoice เนี่ยก็ทำให้เราแบบมีความสุขเรา happy ทำให้รู้สึกว่าเราเติมเต็มอ่ะเราไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วก็ จากที่เราแบบรู้สึกแบบ หงุดหงิดอ่ะรู้สึกแบบสับสนวุ่นวายมันทำให้เรารู้สึกแบบเรามีความสุขมากขึ้นอ่ะเรามีความอิ่มเอมมีความเบิกบานใจแล้วก็พอใจ ในสิ่งที่แบบที่เราเจอในแต่ละวัน I am royalty เขาก็ทำเรารู้สึกว่า เรามีที่พักพิงอ่ะ ที่เรารู้สึกว่า ไม่วันที่เรารู้สึกสับสนในลาวิตกกังวลหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อะค่ะเราจะมีคนที่อยู่เคียงข้างเราเสมออ่ะเหมือนเป็นที่แบบ ที่ให้เรารู้สึกว่าเรามีบ้านที่เรากลับไปนะอะไรอย่างเงี้ย ให้ความอุ่นใจกับเราIt's never too late for change Whisper the butterfly and feel with a knowing smile past the tip of my nose เห็นไหม butterfly ผีเสื้อจริงที่กี้หนึ่งบอกอะ่ะมันก็คือเป็นการ transformation จริงๆอะ่ะเขาบอกว่าคือคนคนนี้ไม่ว่าจะเข้ามา จะช้าหรือเร็วยังไงอ่ะมันไม่มีคำว่าสายไปหรอกบางทีบางคนอาจจะรู้สึกว่าฉันก็ลองมาตั้งนานและไม่เห็นจะมีใครเข้ามาสักทีอ่ะ คือ เดี๋ยวมันเหมือนการเดินการที่ ดักแด้มันจะเป็นผีเสื้อค่ะ มันก็ต้องใช้เวลาของมันนะเนาะพอมันยังไม่พร้อมมันก็ไม่สามารถที่จะแบบปริออกมาจากการเป็นดักแด้ได้อะเพราะฉะนั้นเมื่อถึงเวลาที่พร้อมที่เรามีพลังที่พลังงานเราดีอะ เราก็จะได้เจอคนคนนี้แน่นอนอะที่เป็นคู่แท้ของเราอะนะแล้วพอเราเจอเขาเสร็จก็ you have already done so much in your life be proud of yourself เนี่ยเขาจะทำให้เรามีความมั่นใจและมีความมั่นคงในตัวเองเป็นเหมือนควีนเลย ไหมการเข้ามาของเขาจะทำให้ชีวิตของเราดี ก็ถามว่าสมหวังไหมนี่ก็มองว่าเราก็จะได้เจอเขา และการได้เจอเขามันจะทำให้ตัวเราอะค่ะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเพียงแต่มันอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้แค่นั้นเองเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการ transform การที่มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรา โดยสิ้นเชิงการที่เราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่อะมันต้องมีการใช้เวลาและการ take time อะเนาะ ก็ยังไงก็แล้วแต่เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่เลือกกองที่1นะคะ ก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังกันฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์ Subscribe ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์กับคนอื่น ฝากติดตาม กันต่อไปด้วยนะคะโอเคค่ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบายต่อมาคนที่เลือกกองที่2นะคะ คนที่เลือกกองที่2ก็คือหินอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูให้ก่อน เราเลือกกองนี้แหละ <laughs> เราบอกแล้วว่าเราชอบสีเขียว อ่ะมาดูกัน Queen of Pentacles นะคะ Ten of Wands แล้วก็ The Fool Two of Pentacles สำหรับคนที่เลือกกองที่2เนี่ย คุณน่ะเป็นคนที่ ชอบดูแลคนรอบข้างเป็นคนที่แบบมีน้ำใจแล้วก็เป็นคนที่ชอบให้ความช่วยเหลือชอบทำบุญ เป็นคนทำงานเก่งด้วยแล้วก็มักจะแบบมองโลกตามความเป็นจริงอะ และมีความต้องการความมั่นคงในชีวิตสูงมากในแง่แบบการเงินการงานหรืออะไรก็แต่ที่แบบสามารถจับต้องได้นะ มักจะเชื่อมั่นในสิ่งที่ตัวเอง คิดว่าสิ่งที่เราทำอะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ทำให้บางครั้งอะมันเลยทำให้เรากลายเป็นคนหัวแข็งหรือว่าเป็นคนแบบดื้ออะ ที่แบบไม่ค่อยเปิดรับความคิดเห็นจากคนรอบข้างอะค่ะแล้วก็คนกองเนี้ย เป็นคนที่ชอบ <laughs> เรียก เหมือนว่าตัวเอง บ้าสมบัติอะชอบสะสมของ อ่ะฮะชอบสะสมวัตถุ นี่เป็นคนชอบสะสมของจริงๆนะ <laughs> ของเยอะมาก เหมือนไพ่มาเพื่อการันตี ต่อมา ก็คือการสะสมของคนกองนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นการเติมเต็มความรู้สึกไม่มั่นคงเหมือนเวลาเรารู้สึกเจอเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างมาที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนเราสั่นคลอนนะคะเราก็อาจจะแบบ ซื้อของช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยเพื่อรู้สึกว่าโอเคตอนนี้ เราแบบ เหมือนกับเป็นที่พึ่งทางใจเราเบาๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนคู่แท้ของคุณเนี่ย คนคนนี้มาจะเป็นคนที่ชอบทำอะไรหลายๆอย่างอ่ะพร้อมๆกันแล้วก็มักจะเหมือนกับเป็นคนที่รับผิดชอบงานและชอบแบบแบกรับภาระต่างๆไว้กับตัวเองเสมออ่ะเหมือนใครให้อะไรมาก็รับไว้รับไว้ทำเป็นคนที่ทำงานเก่งแล้วก็เป็นคนที่แบบมุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงานสูงมากอ่ะเอาจริงเอาจังแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะประเภทแบบบางทีทำงานหามรุ่งหามค่ำทำให้อ่ะ บางทีอ่ะเขาไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนนะเพราะคือในหัวเขาไม่มีความรักความก้าวหน้าแล้วก็เป็นคนมีความรับผิดชอบสูงรักครอบครัวทำอะไรเพื่อคนอื่นอ่ะแล้วก็ไม่กลัวงานหนักเลย แต่ว่าที่ตลกก็คือสำหรับคนกองนี้สถานที่คุณพบกัน ที่คุณจะได้พบกันเนี่ยมันดันเป็นแบบ สถานที่ที่ไม่เครียดเลยนะ <laughs> คือคนคนนี้อาจจะแบบเนี่ยทำงานหนักมากเลยแต่ว่าพอเปิดไพ่ใบตำแหน่งนี้มันดันเป็นเหมือนฟีลอารมณ์แบบเขาอาจจะทำงานที่ สร้างความบันเทิงเป็นสถานบันเทิง เป็นแบบพวกบริษัท การท่องเที่ยวบริษัทที่มันรับผิดชอบ <coughs> ขอโทษค่ะเหมือนการจัดการต่างๆหรือแบบพวก organizer อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเขาอาจจะเป็นพวกแบบนัก เล่นหุ้นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ หรือเราอาจจะไปเจอเขาในตามแบบพวกชุมชนคนเยอะๆตามตลาดงาน festival แต่ช่วงนี้มันก็โควิดอะเนาะก็ ถ้าใครยังไม่ได้เจอคู่แท้ของคุณตอนนี้ก็รอโควิดซา ตามงานเหล่านี้ อาจจะมาค่ะใจเย็นๆนะคะ แล้วโอเค ต่อมาก็ การที่ ได้เจอกันหรือว่าการที่คนคนนี้เข้ามาในชีวิตของเราอ่ะมันทำให้เราอ่ะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตไปในทางทิศทางไหนหรือว่าทำให้ชีวิตของเราเป็นยังไงก็คือ การที่คนคนนี้เข้ามามันจะทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลงในแง่ที่แบบว่าเราจะมีความสมดุลในการใช้ชีวิตมากขึ้น จากคนที่เอาตัวเองเป็นใหญ่อะค่ะ มันจะเหมือนกับว่าเราเห็นคนที่เขาเสียสละทำอะไรเพื่อคนอื่นเยอะๆอะมันก็รู้สึกแบบเฮ้ย มันมีการเปิดใจมีการปรับเปลี่ยนมุมมองบางสิ่งบางอย่างแล้วก็รู้สึกแบบอยากจะปรับตัว ให้เข้าหาเขาอะ มีความคิดมีมุมมอง ที่มองต่อโลกอะที่มันกว้างขึ้นอะแล้วก็ เราจะเริ่มรู้สึก กล้าที่จะแบบเปิดใจกล้าที่จะแบบเปิดรับโอกาสคือจริงๆคนกองนี้เป็นคนที่ไม่ชอบเสี่ยงอะเน้นความมั่นคงเป็นหลักอะ มันก็เลยรู้สึกว่าถ้าอะไรที่ไม่คุ้มค่าที่จะเสี่ยงอะเราแบบตัดทิ้งเลยแต่การที่รู้จักกับ คู่แท้ของเราอะมันทำให้เราอะกลายเป็นว่าอะงั้นลองดูก็ได้ จะลองดูสักตั้งเหมือนกล้าที่จะออกมา จาก comfort zone ของตัวเองเพื่อที่จะได้ลองทำสิ่งต่างๆใหม่ๆเปิดตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำจากไพ่ Oracle กันนะ I am treasure I am value Promise me that you will never forget that you are more courageous than you believe, stronger than you appear, and smarter than you think. Wow. I am gift for this world เนี่ย การที่แบบ ได้เจอกันกับคนคนนี้มันทำให้เราอะ เหมือนมีความมั่นคงในใจมากขึ้นอะไม่ได้ไปแบบยึดติดกับข้าวของเงินทองแล้วว่ามันเป็นฟีลเหมือนกับว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดของเราอะจริงๆก็คือตัวเราเนี่ยแหละ ความสามารถของเราอะไรก็แล้วแต่ของเรามันเราอะ สามารถมีความสุขง่ายๆอะโดยเริ่มที่ต้นจากตัวเราภายในตัวเราอะค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปแบบคอยตามหาสิ่งต่างๆรอบตัว แล้วก็มันทำให้เรากล้าที่จะแบบ เผชิญหน้ากับทุกสิ่งอะทุกความเสี่ยงที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แล้วเขาก็ทำให้เราอะมีความที่เหมือนกับว่า ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีคุณค่า รู้สึกเต็มเขาเรียกว่าอะไรอะเต็มอิ่มในตัวเองอะเหมือนกับว่า ถ้ารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ดีพออะโดยที่แบบ อ่ะรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรนะพอใจในตัวเองไหม <laughs> เราควรจะใช้ศัพท์คำไหน เห็นไพ่ไหมขอโทษค่ะพอดีเพิ่งเห็นว่าไพ่มันขึ้นสูง อ่าฮะ เนี่ยเห็นไหมไพ่มันเป็นความรู้สึกว่าฉันมีความสุขอยู่บนโลกใบนี้กับตัวเองนะ ฉันแบบเติมเต็มแล้วนะฉันพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยความสุขมันไม่ได้เป็นเรื่องยากๆแล้วนะ การที่เรามีเจอคนคนนี้มันทำให้เรามีความสุขได้ง่ายขึ้นอ่ะ อารมณ์ประมาณนี้ละกัน ก็จบแล้วค่ะสำหรับคนกองที่2ก็ขอบคุณที่เข้ามาฟังฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์ Subscribe สำหรับคนที่คิดว่าโอเคฟังแล้วชอบแล้วก็อยากแชร์ไปให้หรือว่ามีประโยชน์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์แล้วแบบลองเข้ามาฟังดูสนุกสนุก ให้เพื่อนได้ฟังกันเนาะ ก็ขอให้มีความรักที่ดีนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ ต่อมาเรามา กองที่3กันดีกว่า สำหรับคนที่เลือกกองที่3อุ้ย <laughs> น้องหินควอใส่อันนี้นะคะ อุ้ยเดี๋ยวทำไมกลับหัวโอเค Princess of Pentacles หรือว่าเป็น Page of Pentacles นะคะ ก็คือเราวางกลับหัวนั่นเอง <laughs> ขอโทษ Eight of Pentacles Queen of Wands โอ้โหกองนี้ <laughs> ธาตุดินกับธาตุดินมาเจอกัน Two of Wands โอเค ขอขยับ ทำไมฉันเป็นคนที่มีปัญหากับมุมกล้องตลอดเวลา อัดกี่ครั้งก็แบบ ไม่เคยจะแบบวางได้สมดุลได้ โอเค ช่างมันเถอะ <laughs> อ่ะมาสำหรับคนกองที่3นะหนึ่ง คุณเนี่ยเป็นคนที่ มีความฉลาดอะ มีความ จำดีแล้วก็เป็นคนที่ วางแผนเก่งมีความสามารถในการจัดการสิ่งต่างๆได้ดีแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงด้วยทำอะไรเนี่ย เป็นคนแบบไม่โลเลไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคือมีความแบบหนักแน่นมั่นคงในเป้าหมายอ่ะแล้วเป็นคนที่มีหลักการ แต่ว่ารู้จักพลิกแพลงหาโอกาสในการแบบที่จะสร้างประโยชน์อะให้ตัวเองได้อะค่ะเป็นคนที่มีนิสัยแบบแอบแบบมีนิสัยพ่อค้าแม่ค้านักธุรกิจอยู่ในแบบสายเลือดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือ เป็นคนที่จับอะไรเป็นเงินเป็นทองนั่นแหละ ฉันแอบรู้สึกอยากได้กองนี้ขึ้นมากระทันหัน <laughs> ขอโทษต่อมาคนที่เลือกไอ้ไม่ใช่ ขอโทษค่ะเนื้อคู่คู่แท้ของคุณจะมีลักษณะยังไง คนคนนี้เป็นคนที่มีความชำนาญ มีแบบเขาเรียกว่าอะไรมีทักษะมี skill ขั้นเทพอะในสิ่งที่เขาสนใจจะสนใจอะไรอะมันไม่ใช่เป็นแค่ความชำนาญที่แบบทำออกมาแล้วดีนะแต่มันคือขั้นที่แบบขั้นกว่า up ไปอีกอะ เป็นคนที่ มีฝีมือมากๆอะทำงานเก่งแล้วก็เป็นคนไม่ชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นด้วยแล้วก็ไม่ค่อยโรแมนติกนะคะคือมุ่งมั่นในการทำงานสูงมากเป็นคนหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองอีกเหมือนกันสองคนนี้มาอยู่ด้วยกันมีคำว่ารวย เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะเรียนรู้อะไรที่ไวอะค่ะเรียนรู้อะไรได้ดีเพราะว่า เราก็เป็นคนมองการไกลอะทำอะไรเป็นคนมีแบบแผน จะนึกถึงความเจริญก้าวหน้าในชีวิตข้างหน้าไว้เสมออะในการที่แบบเขาทำอะนะเป็นคนที่แบบมองการไกลตลอดอะ โอ้โห สองคนนี้มาเจอกันชีวิตคือแบบ มันรวยจริงๆ <laughs> รู้ แล้วสถานที่ที่เรากับเขาจะได้เจอกันหรือว่าแบบเอออาชีพที่เขาทำอ่ะน่าจะเป็นอาชีพแนวแนวไหนนะอะไรอย่างเงี้ยมาดูกันเถอะ คนที่ เขาจะทำงานพวกการแบบติดต่อสื่อสารวงการบันเทิงแล้วก็ทำงานพวกเป็นนักดนตรีนักธุรกิจ เป็นพวกศิลปิน แล้วก็พวกช่างฝีมือที่มีทักษะความชำนาญสูงๆอะค่ะ สามารถเป็นทำงานพวกการติดต่อประสานงานอาจจะรู้จักจากการที่เราอ่ะมีการดีลงานติดต่อประสานงานการพูดคุยก็ได้นะ แล้วก็เป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ได้ แล้วการได้เจอกับคนคนนี้การที่คนคนนี้เข้ามาในชีวิตเราอ่ะมันทำให้เกิดอะไรขึ้นสำหรับคนกองที่3อ่ะมันทำให้เกิดความชัดแบบสิ่งที่เห็นได้เด่นชัดเลยของคนกองนี้คือมีความมั่นคงในชีวิตสูงมากค่ะมันจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นมีการวางแผนอนาคตร่วมกัน มันจะมีการคุยกันเพื่อที่จะแบบทำอะไรแล้วแต่เพื่อให้เราอ่ะจับมือกันไปยังอนาคตเป็นการแบ่งปันความฝันการแบ่งปันเป้าหมายร่วมกัน เห็นไหม บอกแล้ว คนเลือกกองนี้ <laughs> ถ้าได้เจอคู่แท้คือเงินอยู่ไม่ไกล <laughs> มาดูกันเถอะว่าไพ่ออราเคิลอยากบอกอะไรบ้าง คือฉันจะเปิด ก็คือ I will worship I feel grateful จ้า For every good God lane is essential อยู่เคียงคู่กันไปนะจ๊ะ น่าอิจฉาอะไรขนาดนี้ ขอโทษค่ะ And then I also wish for you that your heart is always louder than your head จ้ะเขาจะเป็นคนที่สอนให้เราเนี่ยรู้จักที่จะแบบเปิดรับโอกาสต่างๆเข้ามา คืออย่างที่บอกว่าคนทั้งสองกองเป็นคนที่ทำอะไรมีแบบมีแผน แล้วก็ทำอะไรเนี่ยด้วยความที่ มีเป้าหมายและมั่นคงอ่ะ พอการที่เราคนสองคนมารวมกันอ่ะมันมีแต่แบบเส้นทางที่สว่างไสวอ่ะช่วยกันแบบ คิดช่วยกันทำช่วยกันสรรสร้างสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอะค่ะ เห็นไหม ไพ่ความสว่างสว่าง แล้วก็เป็นไพ่ที่ทำให้เราอ่ะ รู้สึกมีความสุขกับสิ่งรอบข้างกับสิ่งที่เรามีง่ายๆด้วยอ่ะ มันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ว่า เป็นคือเขาจะไม่เหมือนกองที่สองนะ เขาเป็นคนที่จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง หาอะไรหาเงินหาทองเก่ง มีหัวความคิดทางธุรกิจเนี่ย แต่เขาจะไม่ใช่เป็นสายที่แบบ สะสมหรืออะไรพวกนั้นน่ะ เขาจะเป็นสายที่แบบทำงานมีความสุขกับการทำงานกันน่ะ เพราะฉะนั้นก็คือเนี่ยพอสองคนนี้มาอยู่ด้วยกันเขาก็แบบเหมือนมันจะเป็นความสุขกันแบบ รู้ใจกันแบบเงียบๆอ่ะ คือถึงไม่ได้โรแมนติกอะไรแต่แบบ เรามีความสุขนะ เราเหมือนแบบเรารู้ว่าคนคนนี้รักและห่วงใยเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็พร้อมจะเคียงข้าง แล้วก็แก้ปัญหาไปด้วยกัน ดีดีเนาะ แล้วเนี่ย มันมีความสุขความสงบ ในจิตใจเราอะถ้าเราได้เจอคนคนนี้เข้ามา ก็ จบลงแล้วค่ะสำหรับคนกองที่3ช่างเป็นกองที่น่าอิจฉาเหลือเกิน ก็ขอบคุณที่เข้ามาฟัง ฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์ Subscribe ถ้าชอบหรือเห็นว่ามันก็ดีมีประโยชน์อะไรอย่างนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและมาเป็นเพื่อนกันค่ะขอให้มีความรักที่ดีกันทุกคนเลยนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย